พาชิม Hungry Nerd กันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาชิมที่ร้าน Hungry Nerd นะคะ อยู่ที่ติด BTS ราชเทวีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้ชิมอะไรไปบ้างนะคะ อาหารเขาจะเป็นแนว Steak and Pasta นะคะ กินง่ายๆ ราคาไม่แพงค่ะ
วันที่มาชิมนะคะจะมีโปรโมชั่นเป็นชุดสเต็กเนื้อคู่นะคะ มีเนื้อ 2 ชนิดในจานเดียวนะคะ ราคาลด 20% ค่ะมาแล้วค่ะ จานนี้เป็นเซต Combi F นะคะ มีไก่ spicy และปลาทอดค่ะ เสิร์ฟพร้อมมินิสลัดขนมปังและเฟรนช์ฟรายด้วยค่ะ ราคาปกติ 200 กว่าบาทนะคะ ลด 20% วันที่ไปก็จะเหลือ 180 กว่าบาทเองค่ะ
นี่นะคะ จะเห็นว่าสเต็กเขานะคะจานใหญ่มากนะคะ อันนี้แบบ เป็นเซตที่มี2อย่างนะคะ มีไก่ spicy กับปลาทอด
มาที่เมนูสปาเกตตี้กันต่อเลยค่ะ
สปาเกตตี้ร้อนๆเลย น่ากินมาก
เมนูสปาเกตตี้ครีมซอสแซลมอนไข่กุ้งนะคะ วันที่มาโปรโมชั่นจานนี้แค่ 99 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ ของทานเล่นสั่งเป็นขนมปังกระเทียมกับซาลซ่าค่ะ และเมนูต่อไปนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ ไส้กรอกพันเบคอนลาวาชีสนะคะ เป็น recommend ของร้านเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งที่ชิมแล้วต้องแนะนำเลยนะคะ ซี่โครงหมูนะคะ เป็นซอสสไตล์บาร์บีคิวค่ะ เสิร์ฟมากับเฟรนช์ฟรายแบบนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะ อาหารก็มาครบเซตที่เราสั่งไปแล้วนะคะ
พร้อมแล้วเรามาเริ่มชิมกันเลยค่ะ ไส้กรอกพันเบคอนลาวาชีสนะคะ เมนูนี้เสิร์ฟมาทานอุ่นๆนะคะ ชีสยืดร้อนๆนะคะ นุ่มๆในปาก ตัวซอสเนี่ยเป็นสไตล์บาร์บีคิวอร่อยมากเลยค่ะ ต่อด้วยเซต Combi F นะคะ อันนี้จะเป็นตัวไก่ spicy ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นปลาทอดนะคะ มาพร้อมซอสพริก ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสครีมที่จิ้มกับปลาทอดนะคะ ต่อด้วยขนมปังกระเทียมกับซาลซ่านะคะ และสปาเกตตี้ซอสครีมนะคะ ก็เป็นร้านที่มากินกับเพื่อนมากินกับคนในครอบครัวกันได้เลยนะคะ ส่วนเมนูนี้ก็อร่อยมากค่ะ คือซี่โครงหมูเขาเนี่ยนะคะ เปื่อยนุ่มแล้วก็ฉ่ำซอสสไตล์บาร์บีคิวรสชาติเข้มข้น อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ ไว้จะไปกินอีกแน่นอน
ก็จะบอกว่าอร่อยอร่อยมาก โดยเฉพาะ ซี่โครงหมูเนี่ย ชอบมากเลย มันเปื่อยแล้วก็ซอสฉ่ำมาก สปาเกตตี้ครีมก็ดีงามมาก
ก็อย่าลืมไปลองกันนะคะที่ร้าน Hungry Nerd ค่ะ BTS ราชเทวีค่ะ